คนในยุคก่อนนั้นจะมีความทุกข์ภายนอก มากกว่ามีความทุกข์ภายใน แต่คนในโลกยุคปัจจุบันนี้จะมีความทุกข์ภายใน มากกว่าความทุกข์ภายนอก ทุกข์ภายนอกก็หมายถึงทุกข์ทางร่างกาย เช่นการเจ็บป่วย ความร้อน ความหนาวของร่างกาย คนในยุคก่อนที่มีทุกข์กันมากก็เพราะว่า วิวัฒนาการและเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะทำให้ความร้อน ความหนาว การเจ็บป่วยหายไป หรือหายได้โดยเร็วนั้น มันไม่มี ซึ่งไม่เหมือนกับยุคนี้ ที่วิวัฒนาการเทคโนโลยีที่มันเจริญและทันสมัยเข้ามาดูแล เข้ามารักษาร่างกายของเราทำให้เรามีความทุกข์ทางร่างกายน้อยลงไปมาก ส่วนทุกข์ภายใน ก็หมายถึงทุกข์ทางใจที่คนในยุคนี้เป็นทุกข์กันมาก ซึ่งความทุกข์เหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น เพราะมันมีความเปลี่ยนแปลงของโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก จนทำให้ทุกคน ต้องแข่งแย่งแข่งขันกันมากขึ้น เพราะมันเกิดจากแรงกระตุ้น แรงผลักดันของสังคม ที่ทำให้คนเราอยากประสบผลสำเร็จ อยากร่ำรวยมีเงินมีทอง อยากมีชื่อเสียง อยากมีลาภยศสรรเสริญ ซึ่งความต้องการเหล่านี้มันได้เป็นค่านิยมของคนในยุคนี้ไปแล้ว ซึ่งการเดินตามค่านิยมเหล่านี้ทำให้คนเราเกิดความเครียด เกิดความทุกข์ขึ้นรายวัน จนลืมนึกไปว่าธรรมชาติได้สร้างให้คนที่เกิดมามีโอกาส มีขีดจำกัดที่แตกต่างกัน ซึ่งถ้าเราดิ้นรนอยากเป็น อยากมี อยากได้ ตามค่านิยม ก็ยิ่งแต่จะเพิ่มทวีความทุกข์ภายในหรือทุกข์ทางจิตใจมากขึ้น แต่ถ้าจะถามหาวิธีแก้ว่าจะทำอย่างไร ให้มีทุกข์น้อยลง ในโลกยุคที่มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก ซึ่งผมมองว่า การฝึกตนเอง มองโลกตามความเป็นจริงนั้น เป็นทางออกที่ดีที่สุด ที่จะทำให้เรามีความสุขได้ในทุกๆวัน การมองโลกตามความเป็นจริงให้มันมากขึ้น ฝึกใจให้รู้จักรับกับสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเบา เรื่องหนัก เรื่องดี เรื่องร้ายแค่ไหน แต่ถ้าเรามองโลกตามความเป็นจริง เราก็จะรับได้กับทุกสถานการณ์ และมันจะทำให้เราอยู่กับโลกในยุคปัจจุบันนี้ที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก และอยู่กับมันได้อย่างมีความสุข ซึ่งมันเป็นความสุขภายใน และเป็นความสุขที่ยั่งยืน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันของการใช้ชีวิตในโลกยุคปัจจุบันนี้นะครับ